นี่แหละครับคือเชียงใหม่อัปเดต สองพันยี่สิบสอง สวัสดีครับทุกคนนะแล้ววันนี้ครับเราจะมาอัปเดตกันนะครับว่าเชียงใหม่มีอะไรใหม่ๆบ้างเชียงใหม่ สองพันยี่สิบสอง ครับโอเคครับอันนี้ร้านแรกของเรานะครับชื่อร้านว่า
ครับแครอทครับผม
แครอทอยู่ใกล้ๆวัด
ร้านดังแถวนี้ใช่ครับ
มันมีอะไรเกี่ยวกับวัดเกี่ยวข้องอะไรกับวัดไหม
แครอทนะครับ
<laughs>
ร้านแรกนะครับคือร้านว่า Carrot Coffee Cnx นะฮะตรงนี้เป็นคาเฟ่เปิดใหม่เลยนะครับอยู่แถวคูเมืองครับก็คือบรรยากาศของเขาเนี่ยครับคือเป็นการเอาตึกเก่าเนี่ยนะครับมาสร้างเป็นร้านกาแฟคือภายในร้านเนี่ยก็จะมีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor นะครับบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างแบบว่าโล่งโปร่งสบายนะครับแล้วตอนผมไปเนี่ยก็รู้สึกเลยว่าเอ้ยที่เนี่ยถ่ายรูปสวยมากมีจุดถ่ายรูปเยอะครับแต่ว่าเมนูของเขานะครับมีความอร่อยมากโดยเฉพาะกาแฟ Dirty เนี่ยที่ผมกินนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยรสชาติเนี้ยมันมันคือคนทำกาแฟที่ทำกาแฟจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นใครนะครับที่อยากหาคาเฟ่ร้านใหม่ๆครับก็ไปลองดูได้ครับ
Dirty นะครับนี่คือ Dirty กาแฟอร่อยมาก
อ่า
อร่อย
ลอย
ดื่มง่ายโอเคร้านต่อไปครับชื่อว่า Krisp Cafe นะครับก็เลยมาอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวดูบรรยากาศก่อน
สำหรับร้านนี้นะครับเป็นร้านคาเฟ่ขนมฝรั่งเศสคือเขาเนี่ย renovate นะครับโครงสร้างจากบ้านเดิมด้วยสไตล์ใหม่ที่เรียกว่า Mid Century นะครับบรรยากาศเนี่ยเรียบง่ายนะครับมีเฟอร์นิเจอร์ค่อนข้างน้อยนะครับแต่บรรยากาศโล่งโปร่งสบายนะครับแล้วก็ส่วนที่ผมชอบมากที่สุดนะครับนั่นก็คือตรงสระว่ายน้ำเก่าเนี่ยฮะคือเขาเอาสระว่ายน้ำเก่าเนี่ยนะครับมาทำเป็นเหมือนจุดถ่ายรูปได้แล้วพอมันถ่ายเป็น background ด้านหลังเป็นรูปบ้านเนี่ยเฮ้ยมันเท่มากๆเลยนะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งคาเฟ่ครับที่เรารู้สึกว่าชอบ
And I sit down on the floor. Change it over to the comedy on Channel four. I only watch it for the weather.
อันนี้อะไรนะครับ
อ่าอันนี้เป็น Black Coffee Japan Yuzu ครับ
เฮ้ยคุณพูดได้ดีอย่างกับเป็นทีมงานของที่นี่
ผมอ่านสคริปต์มา
อืมครับ
ส่วนอันนี้เป็นอ่า Garden in the Summer
อืมก็จะมีความแบบรสชาติของน้ำผึ้งผสมกับกาแฟ
น้ำผึ้ง ใช่
ขมนิดขมปลายๆหวานหน่อยๆกลมกล่อม
แต่อันนี้หวานเปรี้ยวแบบผลไม้เลยล้วนๆ
นะ
อันนี้เป็นช็อกโกแลตพีแคน
อืม
ก็เป็นถั่วเขาบอกว่าดาวนี้เคลือบทองมา มันเป็น อ่า
อ่า
เค้กตัวใหม่ของช่วงคริสต์มาส
เฮ้ย
เออตรงกลางเป็น rum fruit sec
จะมี insert ขึ้นให้ก็ได้
แล้วก็ราสเบอร์รี่ madeleine
อะไรอันนี้โอ้โห
เชี่ยดูมีความรู้เลยว่ะ
เอออันนี้สำหรับคริสต์มาสนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้
ครับ
อืมอร่อย
อืม
กินปุ๊บอร่อยปั๊บขอกินให้เป็นคริสต์มาสมั่ง
กินปั๊บอร่อยปุ๊บ
มันล้นหรือเปล่า
Forever. The weather ain't for everyone. I only watch it for the weather. Then at least there's hope for some. Don't tell me this goes on forever.
นี่ทุกคนตอนนี้เรากำลังมาที่อ่างแก้วมชนะครับสถานที่ ยอดฮิตในช่วงนี้โอ้แสงอย่างสวยเป็นไงครับบรรยากาศ แสงกำลังตกแบบสวยมาก โอ้ บรรยากาศโคตรดี นี่ไงเราก็จะมีวัยรุ่นนะมานั่ง พักผ่อนปิกนิก
และแน่นอนครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ใครใครก็ต้องรู้จักที่นี่ครับ อ่างแก้วมชครับ อยู่ๆก็กลับมาฮอตฮิตอีกครั้งนะครับ ที่นี่จริงๆแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นที่พักผ่อนออกกำลังกายสำหรับหลายๆคนอยู่แล้วเนาะที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่บรรยากาศดีมากๆนะครับ เพราะว่ามองเห็นดอยสุเทพด้วยนะครับ ซึ่งอ่างแก้วนะครับจะล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ภูเขาธรรมชาติเพียบเลย แต่ไฮไลท์คือช่วงเย็นๆครับ ทุกคนจะพาน้องหมาเนี่ยนะครับ มาเดินเล่นกันเต็มไปหมดเลยครับ แล้วเหมือนเป็นแบบว่า community อ่ะ คือมันน่ารักมาก แล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับ ความรู้สึกของผมคืออยากจะนั่งนอนๆอยู่ตรงนี้นานๆเลยครับ
ทุกคนบรรยากาศมันดีมากฮะแบบ ก็คืออากาศมันดีใช่ไหมแล้วก็ มันมองไปทางไหนก็สีเขียวแล้วคนก็ ทุกคนก็พาหมามาวิ่งพาลูกมาเนี่ยเล่นสไลด์ลงมาจากไอเนินเนี้ย <laughs> เอาเอากระดาษลังมาสไลด์สไลด์ลงส่วนใหญ่ถ้ามากันนะฮะไม่ตอนเช้าก็ตอนเย็น ตอนเช้าเนี่ยก็คือแบบช่วงพระอาทิตย์ขึ้นก็แสงจะไปฝั่งนู้นแต่ถ้าตอนเย็นเนี่ยแสงก็จะลง ที่ข้างหลังฝั่งนี้
กดปุ่มแดง
มีน้องเต่า
แล้วกด
ชื่ออะไรครับ เต้าเจี้ยววันนี้เต้าเจี้ยวทำสถิตินะครับเดินจากอ่างแก้วไปสันกำแพง
โอ้โห
<laughs> มีบริการหมาเล่นฟรีครับที่นี่
พอกด record ทีไรวิ่งหนี
วิ่งนั่งนั่งอยู่ นั่งนั่งอยู่ก็จะมาหาฮะนะฮะ
ไม่ใช่
<laughs> เล่นเหมือนซะด้วย
Without a care. But here we are, and we're both feeling low.
โอเคครับทุกคนที่ถัดมานะครับเราจะมาร้านที่มีชื่อว่า Fleur Cafe and Eatery นะครับไม่ไกลจากตัวเมืองมากครับออกมาหน่อยก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างฮะไป
อีกหนึ่งคาเฟ่เปิดใหม่นะครับ อยู่ในโซนแม่ริมนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่นี่เนี่ย จริงๆ มองข้างนอกเนี่ยเหมือนจะไม่ใหญ่นะ แต่เข้าไปคือใหญ่มากนะ แล้วก็ตกแต่งสไตล์อังกฤษ บรรยากาศเนี่ยเราจะเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะครับ ที่นี่มีทั้งสวนดอกไม้นะครับ มีมุมถ่ายรูป มีสนามหญ้านะครับ มีมุมที่เป็นบ่อน้ำแล้วก็มีเรือด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ อาหารเครื่องดื่มเขายังมีอีกเพียบนะฮะ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เราควรจะไปถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวกัน
นี่ฮะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับบรรยากาศมันก็จะแบบ มีความแบบว่าอยู่เหมือนอยู่เมืองนอกนิดนึงนะแล้วก็มีสนามหญ้าแต่คือหญ้าก็ทำสวยมากอะแล้วก็เป็นพื้นที่หญ้ากว้างๆแล้วก็ข้างหลังมีน้ำด้วยโอ้โหใหญ่มากนะที่เนี่ยไม่ได้แบบไม่ได้เล็กๆ
And creep tomorrow.
นี่ครับเมนู signature เขาครับมีมัทฉะ
ลาเต้
มัทฉะลาเต้แล้วก็อะไรนะ
เค้กขอนไม้ครับ
เค้กขอนไม้
ซีรีส์ของคริสต์มาสครับ
เปรียบเค้กพี่เป็นแค่ขอนไม้
ใช่
อะไรครับเนี่ย
Barely making a sound. Black cat prowling in the forest, waiting.
จะบอกว่าที่นี่แบบโคตรใหญ่อะใหญ่ใหญ่จนงงว่าเฮ้ยมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยพื้นที่เขาเยอะมากครับแล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบอาณาจักรเลยมีน้ำตกไหลตรงกลางมีจุดมีซุ้มมีมุมถ่ายรูปมีสนามหญ้ามีอะไรแบบสวยมากเออให้มันได้อย่างนี้สิเธอ
Waiting for her moment to pounce. She crawls by the spiders, hides from the bats. The coyote won't find her 'cause she's dressed in black like that. And when the full moon rises to be my dreamy glow.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรา มาที่ร้านถัดมานะครับอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ ยังไม่เคยมานะแต่ว่าเขามีคอนเซ็ปต์น่ารักๆคือเหมือนกับว่า เป็นแคมป์อะเป็นสไตล์ camping เป็นคาเฟ่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะออกมาหน้าตาอะไรเป็นยังไงกันบ้างไป
หนึ่ง สอง สาม Glamping นะครับ เป็นคาเฟ่สไตล์ glamping ที่อยู่ริมแม่น้ำปิงนะครับ นั่งจิบกาแฟชิลๆนะครับ ชมวิวแม่น้ำแล้วก็สะพาน จริงๆผมรู้สึกว่าที่เนี่ยเขาไอเดียดีมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่โล่งนะครับ แต่ว่ามีต้นไม้ใหญ่ๆนะครับทำให้มันบรรยากาศร่มรื่นทั้งวัน เสร็จปุ๊บเนี่ยเราซื้อกาแฟก็เอาเก้าอี้แคมปิ้งนะครับ ไปหาจุดนั่งตรงไหนก็ได้ครับ แล้วก็ถ่ายรูปทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอีกหนึ่งจุดเราสามารถมานั่งแคมปิ้งแล้วก็ขายไอเดีย ผมบอกเลยนะครับว่ามันทำให้เราแบบอยากไปนั่งชิลไปกางแคมป์เลยทีเดียวนะฮะ
อ๋อเนี่ยฮะที่นี่เขาจะให้เราเอา เก้าอี้ไปตั้งเองก็คือมาถึงปุ๊บใช่ไหม เราก็หยิบเป็นเก้าอี้แคมป์นะฮะ หยิบอันที่ชอบไปนั่งเอาแค่นั้นเอง จะบอกว่าแบบ ที่นี่เขาไอเดียดีมากเลยนะ ก็คือเราเก้าอี้มาใช่ไหมแล้วเราก็เลือกนั่งตรงไหนก็ได้เขาก็จะทำเป็นเหมือนแบบตอไม้เอาไว้เห็นไหมฮะ ตอไม้ตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้แล้วก็เนี่ยจะเห็นวิว แม่น้ำแล้วก็ที่นี่มีต้นไม้ใหญ่อะแล้วมันก็เลยร่มความดีงามอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเรานั่งได้ตามอัธยาศัยเลยคือแบบอยากนั่งไหนก็นั่ง นี่เรียบร้อยครับพอเรากินเสร็จใช่ไหมก็ต้องเอาเก้าอี้ไปเก็บไอเดียดีมากนะใช้ทำเลไอเดียนะครับกาแฟแล้วก็อุปกรณ์แคมป์มาแล้วเราก็ตั้งทำทรงได้เหมือนแบบอยู่แคมป์อะชิลมากจริงๆนั่งได้ทั้งวันอะอากาศดีด้วยตอนนี้แต่เดี๋ยวเราไป ร้านถัดไปกันครับ โอเคครับทุกท่านครับที่นี่มีชื่อว่า Nature Talk นะครับก็ใหญ่มากนะคือเป็นคาเฟ่ด้วยแล้วก็มีที่พักด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นแค่แบบคาเฟ่อย่างเดียวนะแต่จริงๆมันก็มีเท่านี้เองหนึ่งเนี่ยเรียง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 ไปเป็น
คาเฟ่แกลเลอรี่ flower and dry power แล้วก็เป็นฟาร์มสเตย์ด้วย
เยอะไปหมด
สำหรับที่นี่นะครับ Nature Talk เนี่ยนะครับเป็นคาเฟ่บ้านดินและที่สำคัญครับเป็นที่พักในตัวด้วยนะหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับสไตล์การตกแต่งของเขาเนี่ยก็เป็นสไตล์แบบว่าวินเทจนะครับมีมุมน่ารักน่ารักสาวๆหลายคนเนี่ยน่าจะชอบนะครับทำให้ความรู้สึกเนี่ยครับอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านแล้วก็มีต้นไม้นะครับมีเหมือนถ้ำหินนะครับออกแนว earth tone เนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับอาหารเครื่องดื่มของเขาก็อร่อยแล้วก็มีเอกลักษณ์มากนะครับและที่สุดเลยนะครับใครอยากมานอนนะครับก็สามารถมานอนพักที่นี่ได้เช่นกันแต่ต้องรีบจองให้ทันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนน่าจะจองเยอะมากเลย
บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศ โอ้ร้านสวยมาก เนี่ยทุกคนเราก็ได้มีเป็นโซนแบบว่าให้เหมือนเราเข้ามาถ่ายรูปได้เขาจัดดีมากเลยนะแบบทำถึงอะ เนี่ยเป็นแบบ กลางทุ่งดอกไม้แห้ง คือ คือบรรยากาศเนี่ยจริงๆผมว่าเหมาะกับสาวๆเอาเป็นว่าดูผมเป็นแค่ตัวอย่างพอนะฮะก็คืออาจจะแบบแต่งชุดขาวๆอย่างเงี้ยเนาะใส่หมวกเป็นผ้ากระโปรงพลิ้วๆแล้วก็มาถ่ายรูปอะไรเงี้ยแต่ว่าผู้ชายไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ยกเว้นจะแต่งตัวเต็มเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้ผมถ่ายให้ดูเป็นแค่ตัวอย่างอะก็เดี๋ยวไปดูกับข้าวเขากันว่ามีข้าวอะไรกินบ้างนี่คือเมนูของผมนะฮะ ข้าวหมูกรอบเทริยากิสไตล์ญี่ปุ่นมีไข่ออนเซ็นดูแบบน่าอร่อย ราคานะครับประมาณร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบประมาณเนี้ยราคาร้อยกว่าบาทกับร้านประมาณเนี้ยมาตรฐานรสชาติอาหารครับถือว่าดี นะครับ ร้านถัดแมวถัดมานะครับนี่ชื่อร้านว่าผลิ นะครับ ผลิเหมือนแบบใบไม้ผลิอ่ะ นะครับมีความสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงนะเดี๋ยวเราลงไปดูกันไป
pehli cafe คาเฟ่นี้ให้ความรู้สึกแบบเหมือนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับผสมกันยังไงบอกไม่ถูกนะครับเป็นคาเฟ่แนวอบอุ่นอบอุ่นนะครับคือเป็นการเอาบ้านไม้สองชั้นนะครับมา renovate เป็นคาเฟ่ฮะดีไซน์เนี่ยค่อนข้างเรียบง่ายนะครับมีลานจอดรถมีพื้นที่กว้างมากนะครับที่สำคัญครับเค้กกับขนมของเขาอร่อยมากจริงๆเพราะว่าผมชิมแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมขนมของเขาอร่อยขนาดนี้แต่เมนูเด็ดของเขาอีกอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือข้าวซอยนั่นเองที่นี่ก็มีข้าวซอยที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยนะครับและอันที่เราสั่งเนี่ยก็คือข้าวซอยกุ้งเทมปุระครับซึ่งไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนก็สามารถมาชิมที่นี่ได้เช่นกันครับ
โอเคครับทุกคนครับเมนูที่นี่ signature ครับคือข้าวซอย ซึ่งก็มีข้าวซอยเนื้ออบกับเป็นนี่ ข้าวซอยกุ้ง ไม่เคยเห็นนะ แต่คือ signature เขานะ อืม เฮ้ยอร่อยครับ นี่ฮะ แล้วก็นี่เป็นเมนูคริสต์มาสอ่าเขามีอันนี้ด้วย น่ารัก ดู กลับมาอีกครั้งครับ ร้านมา cnx นะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับมาแก้มือเพราะว่ารอบที่แล้วมาแล้วก็คนมันเยอะแล้วเราขี้เกียจรอ แต่รอบนี้มาตอนบ่ายแทนครับน่าจะโอเคหน่อย น่าจะไม่ได้แบบเยอะมากมายอะไรอย่างงี้ ไป
ที่ถัดมาครับเราจะพากันไปเหยียบดาวอังคารกันอีกครั้งนะครับที่เชียงใหม่ จริงๆต้องบอกว่าคาเฟ่เนี้กำลังฮอตมากๆนะครับเพราะว่าอยู่ตรงคูเมืองครับเวลาเข้าไปในร้านเนี่ยเหมือนวาร์ปไปอยู่ที่ดาวอังคารนะครับบรรยากาศนะฮะ ตรงเนี้ยมันจะมีแบบว่าไฮไลท์อ่ะที่เหมือนกับแอนทิโลปที่อเมริกาครับซึ่งตรงนี้เวลาเราถ่ายรูปปุ๊บเฮ้ยคนอาจจะตกใจว่าเรามาอยู่อเมริกาเหรอเนี่ยแต่จริงๆแล้วนี่คืออยู่ที่เชียงใหม่นะครับส่วนใครเข้ามาเนี่ยครับก็อย่าลืมอุดหนุนน้ำนะครับแล้วก็ขนมเขาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาถ่ายรูปกันอ๋ออีกอย่างหนึ่งครับ ที่นี่นะครับจะมีตู้สติกเกอร์ด้วยนะครับให้ถ่ายรูปได้ครับแต่เสียดายครับเราไม่ได้ถ่าย
อันนี้ครับเมนูเขานะครับก็คือคือข้างในเนี่ยมันจะมีที่ถ่ายรูปนะครับหน้าตาลักษณะเหมือนแอนทิโลปแคนยอนที่สหรัฐอเมริกาครับว่าเขาทำขึ้นมานะแล้วก็คิวค่อนข้างยาวนะเวลามาก็ต้องต่อคิวก่อนแต่นี่ก็กินอะไรนะฮะ
โซดา อ่าอันนี้เนบูล่าครับเป็นโซดา
อ๋อเนบูล่า
เป็นโซดาที่มีอัญชันกับส้มครับรสชาติออกเปรี้ยวๆ
เฮ้ยรู้ดีอย่างกับเซลล์ที่นี่
แน่นอนครับผมผมศึกษามา
ใช่ครับผม อันนี้ก็คืออัญชันมะนาวแหละประมาณนั้น ถึงแล้วนะครับนี่ฮะร้านสุดท้ายครับ เอส วี Furniture เฮ้ไม่ใช่หรอกสุขพอดีครับร้านกาแฟ บรรยากาศดีให้ความรู้สึกเหมือนเกาหลีนิดๆ
และอีกหนึ่งคาเฟ่นะครับที่นี่มีชื่อว่าสุขพอดี สุขพอดีเนี่ยเป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับเป็นบรรยากาศแบบว่าร่มรื่นนะครับมีต้นไม้ล้อมรอบเต็มไปหมดเลยนะครับผมเข้าไปครั้งแรกเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนอยู่แบบเกาหลีแต่มีความเกาหลีที่ผสมแบบความเป็นไทยนะครับส่วนที่นี่นะครับจะมีบริการเครื่องดื่มตั้งแต่ชากาแฟตัวกาแฟเองเนี่ยก็สามารถเลือกระดับของเมล็ดคั่วกาแฟได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคั่วอ่อนหรือว่าคั่วเข้มและที่ร้านเนี่ยนะครับก็ยังมีเบเกอรี่ด้วยนะครับ ส่วนตัวร้านเองเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยสามารถนั่งได้แค่โซน outdoor นะครับซึ่งถ้าใครชอบคาเฟ่สไตล์นี้นะครับร่มรื่นดูเรียบง่ายดู simple แบบนี้นะครับก็แวะไปเลยครับที่สุขพอดี
นะฮะอย่างที่เห็นครับร้านนี้ก็จะมีบรรยากาศแบบน่ารักน่ารักเนาะเหมือนแบบเหมือนสวนในเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย feel feel นั้นอะแบบเป็นบ้านนะฮะมีไม้แล้วก็แบบชอบบนหลังคาที่มันมีแบบเหมือนใบตำลึงป่ะ <laughs> ผมไม่แน่ใจเออเป็นสักอย่างเนี่ยแล้วก็ขึ้นอยู่เต็มไปหมดนะฮะและนี่แหละครับคือทั้งหมดนะครับเชียงใหม่อัปเดตนะครับสองศูนย์สองสองนะครับเพราะว่าก็คือทั้งหมดเรามาถ่ายตอนสิ้นปีพอดีครับก็จะเป็นอัปเดตของปีหน้ากันไปเลยนะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับเยอะๆนะจ้ะไปแล้วนะครับสวัสดีครับ